สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนกับ
สวัสดีครับ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ มาเบิ่งลักษณะอากาศกันก่อนนะครับ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเรานะครับก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองได้บางพื้นที่นะครับ แต่ว่าก็ฝนก็ลดลงแล้วนะครับ ทั้งนี้นะครับก็เนื่องจากลมตะวันออกนะครับ ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมประเทศไทย อ่าวไทย แล้วก็ทะเลอันดามันนะครับผมก็สิเฮ็ดให้มีฝนหลงเหลืออยู่นะครับผม ภาพถ่ายดาวเทียมนะครับก็สิเห็นได้ว่าตอนนี้ก็ท้องฟ้าก็ค่อนข้างที่ที่ปลอดโปร่งนะครับก็เมฆก็เล็กน้อยนะครับ แดดก็หลายกว่าครับมื้อนี้ เรดาร์ตรวจอากาศจังหวัดขอนแก่นนะครับก็พบกลุ่มฝนตกกระจายบริเวณจังหวัดเลยนะครับ ชัยภูมิ ขอนแก่น อุดรนะครับ สารคามนะครับ กาฬสินธุ์เล็กน้อย เรดาร์ตรวจอากาศสกลนะครับพบกลุ่มฝนตกกระจายเล็กน้อยนะครับ บริเวณจังหวัดนครพนมนะครับ จุดเชื่อมต่อระหว่างขอนแก่นกับสารคามนะครับ กาฬสินธุ์นะครับ ครับมื้อนี้ก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่นะครับ ส่วนหลายก็จะเป็นจังหวัดชัยภูมิแล้วก็จังหวัดเลยนะครับ อุณหภูมิสูงสุดในช่วงกลางวันนะครับคาดหมายไว้ที่ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงกลางคืนหรือใกล้เช้าครับคาดหมายไว้ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ครับสำหรับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนกับผมก็มีเพียงแค่นี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน